ข้อที่หนึ่งที่เรื่องของไอ้เพื่อความงอก
ข้อที่สอง
เพื่อ
ข้อสองก็ไปถาม นะเข้าไปซักซ้อมใส่ถามข้อสามสงบ น่าจะสงบสงบ ความสงบเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่จะเข้าใจได้ง่ายๆเหมือนกัน สงบคือยังไง สงบ อย่างตื้อๆบื้อๆง่ายๆของคนที่เข้าใจก็สงบคือ นิ่งไประนาบเดียวอ่ะอยู่เฉยๆไม่กระดุกกระดิกสงบอะไรอย่างนี้แหละเยอะ เข้าใจว่าสงบก็คือต้องหยุดต้องเงียบต้องอะไรอะไรไม่ผิดนะ แต่มันไม่ครบมันไม่สมบูรณ์ สงบเท่านั้นนะ มันระนาบเดียว มันตื้น สงบจริงๆต้อง มีด้วย นิ่งไม่กระดุกกระดิกเลยนะคือกิเลส หายไปเลย กิเลสนิ่งกิเลสไม่ แต่ความเป็นความมีโอ้โหมีอย่างคล่องแคล่วว่องไวปราดเปรียว เต็มที่เลยไม่มีแรงไหนเท่าอีกด้วยถ้าจะว่าไปแล้ว เนี่ยสงบอันเนี้ย มันเป็นไอ dialectic หรือมันเป็นสิริมหามายาที่แท้เลย สงบแต่เร็วแรงนี่มุทุพุทธธาตุ มุทุ มีสภาพสองอยู่ใน ในหนึ่ง องค์รวมเนี่ย สมบูรณ์สุดยอดทั้งสองทิศ ไม่ว่าทิศ static ทิศ dynamic เก่งสุดยอดทั้งสองทิศนี่อย่างนี้เป็นต้น ซึ่งเป็นสุดยอด
ความสงบเมื่อตะกี้นี้ที่พระท่านหมายถึงนั้นพระองค์ใช้คำว่า วู วูปะครับ
วูปสโมสุข
ครับ
วูปสโมสุข เป็น
สงบกายก็ สงบกายก็กายะวูปะกาเสนะ
อ่า
สงบสงบจิตก็จิตตะวูปะกาเสนะ
อ่า
ก็คือรากมาจากคำว่าวูปะวูปะสโมนั่นแหละครับ
อ่าวูปสโมก็ หรือจะเรียกอุปสโมก็ได้ อุปสโมหรือวูปสโม นะเป็นความสงบ นะกรุ๊ปที่หนึ่งก็คือพบพบพระพุทธเจ้าหรือพบพระศาสดาหรือพบพรหมจรรย์ ผู้เพื่อนพรหมจรรย์ผู้ที่เป็นฐานะครู นะ เสร็จแล้วก็ทุ่มโถมตนเองให้หมดตัวหมดตนเลย ทั้งความละอายความเกรงกลัวความรักความเคารพเข้าไป ให้สูญเข้าไปหายไปในนั้นเลยถ้าไม่เป็นอันนั้นเลยอย่าออกมา อย่าออกมาเลย นะ เสร็จแล้วต่อมา เมื่อได้ครบสามเส้าอันนี้แล้ว ขยับออกมาเป็นผู้ที่จะมาช่วยผู้อื่นแล้ว เป็นผู้มีศีลเป็นพหูสูตรเป็นผู้มีความเพียร นี่อีกสามเส้า สามเส้านี้แล้วก็สมบูรณ์แบบพอสามเส้านี้ได้จบ มันก็จบในตัว จบในตัวแล้วทีนี้แล้วก็อยู่กับสองเท่านั้นเองทีนี้ อยู่กับเป็นผู้นิ่งหรือเป็นผู้ที่จะ สาธยาย
อืม
เป็นผู้นิ่งหรือผู้สาธยาย ผู้จะสาธยายก็เออให้สาธยายไป ไม่ตำหนิไม่ว่าผู้ที่จะสาธยายผู้นิ่งก็ไม่ว่า ผู้ผู้ที่จะไม่สาธยายจะนิ่งฟังอย่างเดียวก็ไม่ว่า เพราะผู้รู้แล้วจริงเนี่ย นิ่งได้ แย้งได้ รู้จบ รู้ไม่รู้ว่าควรจบจบอย่างแพ้ก็รู้ได้ จบอย่างชนะก็รู้ได้ จบอย่างแพ้ ก็มันก็ไม่มีปัญหา จบอย่างชนะ ก็ไม่มีปัญหา ลงท้ายทั้งสองขั้ว จบด้วยสองขั้ว
แพ้ก็ได้ชนะก็ได้
อ่า
แต่ส่วนใหญ่คนจะเอาชนะ
อ่าใช่มันมีหนึ่ง
ยอมแพ้
มันไม่สอง เพราะงั้นคำว่าเทวะแปลว่าสองเนี่ย คนที่เป็นเทวะที่เป็นหนึ่งแท้เลยเนี่ย โอ้โอ้คนนี้เป็นสองแท้เว้ย อ่า คนที่ เป็นหนึ่งแท้เนี่ยโอ้คนเป็นหนึ่งแท้นี่คนเป็นสองแท้ ตาไอ้คนที่มันไม่เป็นสองแท้เนี่ยมันมันจะเป็นหนึ่งให้ได้อยู่นั่นแหละ
มันจะชนะ
อ่า
เราเป็น
คนที่ไม่เป็นสองแท้เนี่ยมันจะเป็นหนึ่งให้ได้อยู่นั่นน่ะ
คนสองแท้นี่จะเป็นหนึ่งก็ได้เป็นสองก็ได้
อืม
แล้วแต่บริบทนั้นอะไร
ก็จึงเป็นศูนย์เลย คนนี้จึงเป็นศูนย์ เพราะฉะนั้นในคู่มันไม่ใช่คู่สามเส้าสุดท้ายจึงเป็น หนึ่งสองศูนย์ สามเส้าสุดท้าย หนึ่งสองศูนย์ แต่ถ้าคนที่มันไม่สามเส้าสุดท้าย หนึ่งสองต้องสามเว้ย หนึ่งสองต้อง
ให้มีประกอบให้มีนะ
อ่าหนึ่งสองต้องสามนะ คนที่มันยังไม่ศูนย์ คนที่ยัง
หนึ่งสองศูนย์
นะ
ต่อไปเวลานับ
คนที่หนึ่งสองศูนย์
ต่อไป
จบ
ต่อไปเวลานับ
หนึ่งสองศูนย์
ต่อไปเรานับอ้าวหนึ่งสอง
หนึ่งสองศูนย์ หนึ่งสองศูนย์อ่า
เออเอานับหนึ่งสอง
หนึ่ง
อันนี้
สามเอาไป
สองศูนย์
เจริญเจริญแน่
เรื่อย
สองสามเนี่ย
เจริญแน่
เออ
ฮะ
ได้รหัสละหนึ่งสองศูนย์
เออตบรหัสเอ้าพร้อม
หนึ่งสองศูนย์ หนึ่งสองศูนย์
อืม
เออรหัสใหม่
มันไม่ต่อนะ ถ้าหนึ่งสองศูนย์เฮ้ยแล้วมันจะไปยังไงแล้วมันศูนย์แล้วอะ
สามสี่ห้า
ของเขาเนี่ยหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
สามสี่ห้า โอ้คุณตลบ ตลบเนี่ยหนึ่งสองศูนย์สามสี่ห้าเอา เฮ้ย
โอ้เข้าท่า
มันวิ่งปรูดไปยังไงหนึ่งสองศูนย์สามสี่ห้า
รหัสลับศูนย์ศูนย์
วันทยา
รหัสลับ
สาม
หนึ่งสองศูนย์วันทยา โอ้เข้าท่านะ
เอาไปหัด ไปหัดตบใจให้ได้ <laughs> หัดตบไม่ตบมือนะตบใจให้มันได้อย่างนี้
เออ
ครับอันนี้ข้อที่แปดครับอาจารย์
นะนั่นแหละเพราะงั้นถ้าคุณชัดเจนโดย ปัญญานี่นะปัญญาสองคู่สองเศร้าแล้วหกหกแล้ว ทำไมเจ็ดแปดทำไมไม่เก้าอ่ะ
อืม
ถ้าเก้ามันก็จะต้องมี ถ้าแปดมันก็ไม่มี เพราะฉะนั้นผู้ที่เป็นโพธิสัตว์โพธิสัตว์จบที่แปดหมดแก่แปดเลยเก้าก็เป็นพระพุทธเจ้าอย่างเดียว
โอ้ เป็นคำง่ายๆดีนะ
ครับครับ